สวัสดีครับ วันนี้ Good Price จะมาเปรียบเทียบเครื่องช่วยฟัง 2 รุ่นที่ทรงพลัง เสียงดังที่สุดของแบรนด์โคนอสกันนะครับ โดยคลิปนี้เราจะหยิบรุ่นคล้องหลังหู ระบบดิจิตอลที่ขายดีที่สุด ได้รับความนิยมมากที่สุด หรือเรียกว่าเป็นตัวท็อปที่สุดของรุ่นคล้องหลังหูเลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งได้แก่รุ่น SU05 และ SU05U โดยทั้ง 2 รุ่นนี้หน้าตาและชื่อรุ่นแทบจะเหมือนกันเป๊ะๆแต่คุณสมบัติต่างกันนะครับ ซึ่งตรงนี้เองอาจทำให้ตัดสินใจเลือกได้ยากมากๆครับ แต่คลิปนี้เราจะมาไขข้อข้องใจว่าทำไมถึงต่างกัน และตัวไหนเหมาะกับใคร ตัวไหนจะดีกว่ากัน พร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ มาเริ่มกันที่คุณสมบัติที่เหมือนกันของเจ้าตัวเครื่องช่วยฟังฝาแฝดคู่นี้กันก่อนนะครับ จะเห็นได้ว่าตัว body ของทั้งคู่นั้นเหมือนกันทุกประการนะครับ แต่จะมีจุดเล็กๆที่อยู่บนตัวเครื่องนะครับ นั่นก็คือตาประทับนะครับ โดยทั้ง 2 รุ่นเป็นเครื่องช่วยฟังแบบคล้องหลังหูหรือ BTE ทำให้มีความโดดเด่นในเรื่องของกำลังขยายเสียง จะดังกว่าแบบในช่องหูอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ตัวชิ้นส่วนภายในทั้งไมโครชิปแผงวงจรของ SU05 และ SU05U ผลิตและนำเข้าจากประเทศเยอรมนีโดยตรง และขั้นตอนการประกอบการทดสอบสมรรถนะของเครื่อง ก็ควบคุมการผลิตโดยบริษัทเครื่องเสียงและหูฟังระดับโลก มั่นใจในคุณภาพของเสียง และความทนทานอย่างไม่ต้องสงสัยเลยครับ อีกหนึ่งจุดเด่นของทั้งสองรุ่นนี้ก็คือเครื่องที่มีช่องสัญญาณรับเสียงหรือ Channel มากถึง 4 Channel ซึ่งแตกต่างจากรุ่นมาตรฐานแบรนด์อื่น ๆ ที่ไม่มีฟังก์ชันช่องรับเสียงนี้ทำให้เสียงที่ผ่านออกมาจากเจ้าเครื่องนี้แม้เป็นเสียงที่ดัง แต่มีความละเอียดเป็นธรรมชาติมาก ๆ ใครที่ได้ลอง รับรองเลยว่าไม่อยากหนีไปใช้แบรนด์อื่นอีกเลยครับ และที่สำคัญยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีขั้นสูงของเครื่องช่วยฟังด้วยระบบ Reduce Noise Automatic หรือการลดเสียงรบกวนอัตโนมัติ มาดูกันที่ตัวเครื่องกันบ้างนะครับ โดยตัวเครื่องของทั้งคู่นั้นถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่ายมากๆครับ ซึ่งจะมีปุ่ม 2 ส่วนครับ ก็คือปุ่มเพิ่มระดับความดังของเสียง และปุ่มเปลี่ยนโหมดโปรแกรมของตัวเครื่อง โดยปุ่มเปลี่ยนโหมดสามารถปรับได้ถึง 3 โหมดด้วยกัน ได้แก่ โหมดเสียงทุ้ม โหมดเสียงแหลม และโหมด telecall สำหรับคุยโทรศัพท์ครับ และตรงนี้ครับเป็นที่หมุนปรับระดับเสียง ทั้งคู่สามารถปรับระดับเสียงที่ตัวเครื่องได้ถึง 4 ระดับ สะดวกต่อการใช้งานมากๆครับ ซึ่งเจ้า SU05 กับ SU05U จะมีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด ก็คือ SU05 จะมีความดังสูงสุดเพียง 134 เดซิเบล แต่ SU05U จะมีความดังสูงสุดอยู่ที่ 143 เดซิเบล จึงทำให้ SU05U ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องช่วยฟังระบบดิจิตอลที่มีความโดดเด่น เรื่องของกำลังขยายเสียงที่สูงมากที่สุด เป็นเครื่องช่วยฟังที่ทรงพลัง จนมีเสียงดังที่สุดของร้านเรานั่นเองครับ ก็ต้องบอกว่าเครื่องช่วยฟังทั้ง 2 ตัวนี้ให้เสียงได้เกินราคามากๆ ทั้งคู่ราคาไม่ถึง 10,000 บาท ยังไงเลือกซื้อกันที่เครื่องช่วยฟัง Good Price ได้เลยครับ